สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมก็จะมีชาวราศีตุลราศีกุมแล้วก็ราศีเมถุนนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงประจำเดือนมีนาคม 2565 เป็นดวงภาพรวม การงานการเงินความรักเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะเรื่องราวตามที่ไพ่จะบอกเลยนะคะ พลังงานไพ่นะคะขึ้นมาก็ได้ไพ่เงินเลยนะคะ8เหรียญตามด้วย3เหรียญ ไพ่เงินขึ้นดีเลยว้าวเงินอีกละ แสดงว่าเดือนนี้ร่ำซำนะร่ำซำ7เหรียญ ไพ่ adjustment การประกาศข่าวดีก็ได้นะการ return การหวนกลับในสิ่งเก่าๆกลับมาทำให้ท่านมีความสุขไพ่เด็กถือไม้นะคะ ก้าวไม้เท้าท่านมองเลยว่าไพ่ใบนี้มันแปลว่าท่านจะทุ่มเทท่านจะทำทุกอย่างเพื่อความสำเร็จนะ2ไม้อาจจะมี2ถ้วยโทษทีค่ะ อาจารย์พูดผิดอีกละขอประทานโทษ4ไม้เท้าค่ะไปชุดนี้ไม่ค่อยได้ใช้อาจารย์ก็ ปากไวไปนิดนึง4ไม้นะคะเป็นความสำเร็จนะคะไพ่ใบนี้ถ้าเป็นความรักก็ยิ่งดีมากๆชื่อเสียงค่ะไพ่เดอะซัน นะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ไพ่อัศวินดาบอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้เนาะ5ดาบการเอาชนะปัญหานะคะเพราะว่า ผู้ชายคนนี้สามารถขับไล่ฝูงหมาป่าให้หนีกระเจิงไปได้เลยมันก็แปลว่าชาวธาตุลมนะท่านต่อสู้แล้วท่านชนะนั่นเองต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามา ท่านจะได้ทุกสิ่งที่ท่านต้องการเนาะโอเคเรามาดูว่าเรื่องงานเป็นยังไงนะคะถ้าเป็นเรื่องงานนะคะบอกเลยว่าไพ่5ดาบกับอัศวินดาบนี่แหละแปลว่างานท่านเหนื่อยนะ9ไม้ด้วยมีคู่แข่ง มีเรื่องที่จะต้องจัดการเพื่อความสำเร็จไม่ได้อะไรมาง่ายแต่ถามว่าทำแล้วท่านสำเร็จไหมก็เราก็เห็นไพ่ center ดีอะ8เหรียญ3เหรียญไพ่อนาคตก็ดีก็คือ7เหรียญนะคะเพราะฉะนั้นเป็นภาพคนกำลังรดน้ำให้ต้นไม้ที่กำลังงอกงามเติบโตนะคะเพราะฉะนั้นเงินก็วาง รอบกระถางต้นไม้เลยเพราะฉะนั้นสิ่งอะไรก็ตามที่เราทุ่มเทลงไปนะคะการปลูกต้นไม้มันก็ต้องคอยรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยนะนั่นแหละคือความพยายามที่ท่านทุ่มเทกับเรื่องงานมันก็จะตอบโจทย์ในเรื่องเงินเนี่ยเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์รายได้ของท่านเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าเดือนนี้งานท่านเหนื่อยก็จริงแต่เหนื่อยก็ ชื่นใจเพราะผลประโยชน์คุ้มค่ามีความสำเร็จแบบนี้เกิดขึ้นนะคะบอกเลยว่าอาจจะมีคำพูด โน่นนี่นั่นมาแขวะมาอะไรบ้างในเรื่องงานอาจจะทำให้ท่านแบบเครียดในเรื่องงานนะอันนี้ต้องทำใจนะเดือนนี้แต่ถ้าท่านทุ่มเทจริงฝ่าฟันกับมันจริงๆเดือนนี้ท่านมีผลงาน และตอบโจทย์การเงินเข้ามาเยอะแล้วก็จะกลายเป็นเหมือนมีช่องทางเข้ามาตลอดด้วย3เหรียญ ในเรื่องของงานเรื่องของ การดิวอะไรต่างๆมันจะมีโอกาสเข้ามาแม้กระทั่งลูกค้าเก่าๆที่หายไปก็กลับมาให้ Judgment หรือมีลูกค้าใหม่ๆ The Sun ให้ความสนใจนะให้ความสนใจโทรมา ขอดูรายละเอียดสินค้าขอสั่งซื้อเซ็นสัญญาค่ะไพ่สีไม้เท้าใบนี้เกิดขึ้นเลยค่ะนี่คือพันธสัญญาเนี่ยเห็นไหมคะหรือใครว่างงานก็มีเกณฑ์ได้งานทำใครเดินเรื่องเอกสารไปต่างประเทศก็สามารถไปได้ตามที่ดวงขึ้นเลยนะคะต่อไปในเรื่องของความรักเนี่ยบอกเลยว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่จะ เหมือนกับมีปากมีเสียงกันได้นะโดยเฉพาะใครที่อยู่ด้วยกันมานานๆเนี่ย อาจจะมีเกณฑ์พวกนี้เกิดขึ้นนะคะอาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งทางความคิดเห็นโน่นนี่นั่น แต่อย่าลืมนึกถึงตอนที่รักกันใหม่ๆความรักมันต้องรดน้ำพรวนดินก็เหมือนต้นไม้จะเจริญก็ต้องดูแลความรักก็เหมือนกันล่ะค่ะอาจารย์มอง ความรักชายหญิงเหมือนลิ้นกับฟันอะไรก็ตามที่ยอมกันได้มองข้อดีของกันเยอะๆ ก็กลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ ใครที่มีปัญหาอยู่นะคะ ทั้งคนที่มีคู่กับคนที่คบไม่ชัดเจนอยู่นะคะก็ยังมีโอกาสที่จะดีขึ้นและคนไม่ชัดเจนก็มีโอกาสเปิดตัวอยู่นะคะ รอไปก่อนอาจจะช้าหน่อยแต่ยังไงก็ได้เปิดตัวดูคนโสดบ้าง คนโสดมีไพ่พลังงานหนึ่งดาบขึ้นมานะคะอย่างนี้ดีมากเลยขออีกใบ บางคนอาจจะได้คู่ เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ๆคนร่ำรวยก็ได้นะ หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะเจอผู้หญิงที่เขามีครอบครัวที่มีฐานะก็ได้หรือมีเกณฑ์ได้คู่ต่างชาติก็ได้ Emperor เนาะคนทางไกลแต่เป็นคู่ท่านจริงๆเนี่ยเข้ามาเป็นคู่เลยสำหรับเดือนนี้เปิดใจได้เลยคนโสดนะคะก็จะประมาณนี้นะคะส่วนเรื่องของการเสริมดวงสำหรับ ชาวธาตุลมนะคะที่มองเห็นไพ่ก็มีไพ่เนี้ยไพ่ The Sun นะคะไพ่ The Sun เนี่ยอาจจะมองในแง่ของ เขาเรียกว่า แสงสว่างเนาะอาจจะพูดได้หลายอย่างอาจจะตีเป็นเรื่องของเทพ ที่เกี่ยวข้องกับ ความสำเร็จก็คือพระพิฆเนศก็ได้นะคะอาจารย์มองประมาณนั้นนะพระพิฆเนศก็ได้หรือไพ่ Judgment เนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของพระราหูก็ยังได้ด้วยอยู่ที่มุมมองนะอาจารย์มองยังไงก็มองตามหน้าไพ่นั่นแหละค่ะท่านก็ขอพรได้หรือแม้กระทั่งขอพรที่เกี่ยวข้องกับ กุมารก็ยังได้เนี่ยมีเด็กขึ้นมานะคะสำหรับ ชาวธาตุลมก็จะมีโชคมีลาภในด้านนี้นะคะท่านทำบุญอาจจะ ถวายหยูกยาเนี่ยนะคะเป็นการป้อนยาเนาะถวายหยูกยากับพระภิกษุสงฆ์ที่อาพาธอย่างเงี้ยก็เป็นการเสริมดวงนำดวงของท่านให้ดีขึ้นได้ให้ความรักการงานการเงินดีมากๆขึ้นตามดวงได้เลยนะคะโอเคค่ะก็ขอให้มีความสุขประสบความสำเร็จเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ